คะแนน IELTS ตกเพราะสอบ Writing ไม่ผ่าน จุดที่พลาดคือไม่รู้จะเขียนอะไร อธิบายไม่เก่ง ทำไม่ทันเวลา ตรงนี้สำคัญมากค่ะ เพราะแม้ IELTSWriting จะมีแค่ สอง task เท่านั้น แต่ถ้าเทเวลาไปที่ task หนึ่งมากจนเกินไป task สองที่เก็บคะแนนมากกว่าก็จะทำไม่ทันแน่นอน อีกหนึ่งแผลใหญ่คือวิธีการเขียน ถ้าเราเขียนหลุด ฟุ้ง วน โฟกัสแต่ grammar ไม่สนที่เนื้อหา แบบนี้จะ up band ได้ยากมากเลยค่ะ ใครยังมีปัญหาอย่างนี้อยู่ ต้องรีบแก้ด่วนเลยนะคะ ยิ่งถ้าไม่มีเวลา ยิ่งต้องหาตัวช่วยแล้วค่ะ คอร์สติว IELTS โฟร์ Skill ของครูเจี๊ยบ รวมเนื้อหาที่สำคัญสำหรับการสอบ IELTS โดยเฉพาะ Part Writing ที่มีเทคนิคที่จำเป็น ทั้งหลักการวิเคราะห์โจทย์เพื่อช่วยให้ตอบได้ตรงคำถาม และ pattern พร้อมใช้เพื่อ up คะแนนงานเขียนที่สำคัญมีโจทย์ Writing เสมือนจริง ทำเสร็จแล้วครูเจี๊ยบช่วยตรวจ พร้อมแชร์ feedback ให้ เวลาไปสอบจริง จะทำข้อสอบได้สบายเลย สนใจคอร์ส ทักแชทเลยค่ะ อยากเก่ง Writing ต้องมาติวกับครูเจี๊ยบ
Open Durian. Yay!